ไปนะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับคลิปเบนดี้สุดยอดนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปรับคำท้าพอดีว่าค่ะนั้นไม่มีคนรับคำท้ามาเลยไม่เป็นไรแต่คราวนี้มีโอเค
ขอด้วยครับขอด้วยนะครับ
เราเริ่ม อืมดูหน่อยว่ามีอะไรบ้าง เออ น้องชินดีที่สุด ห้าสิบเอ็ด วินาทีที่ผ่านมา หนึ่งท้าให้ยิ้มหวาน
สองนาทีครับ
สองท้าให้ตะโกนว่ารักพ่อ
ไม่มีปัญหาครับได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น
สามท้าให้ตะโกน
ตะโกนนี้ไปสู้ตามตลาดไม่ดีแน่นอนครับ
กลางห้างว่ารักเอฟซีได้ อ่ะอมยิ้ม
หนึ่งนาทีครับ
โอเค สองท้าให้ตะโกนว่ารักพ่อ โอเค โนรักพ่อ เสียงได้แค่นี้ เดี๋ยวชาวบ้านเขาด่าเอา อ่ะ โอเค แค่นั้นแหละ
สุดท้ายนะครับ
สาม ท้าให้ตะโกนกลางห้างว่ารัก เอฟ ซี ได้
ปิดครับ
โนรัก เอฟ ซี เดี๋ยวคลิป
หนูรีเอฟซัก
โนรัก เอฟ ซี จบคลิป